ก็สวัสดีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ ก็ ส่วนมากบัวก็จะทรุดโทรมแล้วก็ ลงหัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูลักษณะข้อสังเกตที่ว่าบัว ลงหัวนะครับ วิธีแก้ไขยังไงไม่ให้หัวบัวเน่าเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็มาถึงต้นนี้นะครับ นี่นะครับก็จะสังเกตที่ใบนะครับ ใบเขาก็จะออก สีเหลืองๆเหมือนจะไหม้นะครับนี่นะครับ ลักษณะของการที่บัวลงหัวนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรานี่นะครับ บัวลงหัวต้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตใบจะเริ่มแดงๆแล้วก็ ใบเริ่มเน่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาล้าง หัวบัวนะครับ นี่นะครับ ก็เอาออกมาจาก ใช้น้ำฉีดนะครับ เพื่อเอาหัวบัวขึ้นมานะครับ ก็ใช้น้ำฉีดล้างเลยนะครับ ก็ออกมาเลยเนาะนี่นะครับ ละ ล้างเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะข้อสังเกตในการลงหัวนะครับช่วงนี้ ก็ ลักษณะของบัวก็จะกลมๆอย่างแบบนี้นะครับ ฉีดล้างโคลนให้หมดนะครับ นี่นะครับลักษณะ ใบของเขาสังเกตใบนะครับในการบัวลงหัว นะ ก็ประมาณสัก10 วันใบก็จะเน่าหมดนะครับก็จะเหลือแต่หัวนะครับแล้วก็หัวก็จะใหญ่ขึ้นมาอีก ประมาณ2 เท่านะครับ เราได้หัวบัวแบบนี้แล้วเราก็ เอามา จมไว้ในอ่างเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เอามาลอยไว้ในอ่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ลอยไว้ประมาณสัก10 วัน รากและก็ใบก็จะเน่าหมดนะครับก็จะเหลือแต่หัวบัวอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ สมมุติว่าอันนี้ แช่อยู่ในอ่าง ได้10 วันนะครับแช่อยู่อย่างนี้เนาะ ก็จะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ หัวบัวก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ระหว่างแช่ไว้10 วันถึง15 วันเขาก็จะมีตาแตกออกมาแบบนี้เนาะ เราก็เอามาใส่ดินนะครับ นี่นะครับ นะฮะ ก็ฝังลงไปครับฝังลงไป ประมาณแค่นี้นะครับ ก็กลบนะครับ เพื่อให้เขาสลัดรากออกมาจากหัวนะครับ เอาดินปิดไว้ นะครับ ประมาณแค่นี้นะครับแล้วก็ ลงไปแช่ในอ่างนะครับแช่ไว้ในอ่างเนาะ แช่ไว้ในอ่างอีกประมาณ10 วันนะครับ ก็มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นหัวบัวที่ว่าเราแช่ไว้ในอ่าง10 วันแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นมา แล้วก็ล้างนะครับ ขึ้นมาทำการล้างหัวนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นรากเขาเยอะเลยนะ ก็ฉีดเอาน้ำเอาดินออกให้หมดนะครับ ค่อยๆฉีดเนาะ น้ำไม่ค่อยแรงนะครับ นะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวล้างมันฮะ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์สีม่วงเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับในวันที่3นี่ฮะลักษณะหัวก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ นำไม้แหลมๆนะครับมาแกะ เอาต้นออกจากหัวนะครับ ต้องระวังนิดนึง อย่าให้ถูกตายอดเขาครับ เราก็จะสามารถแยกหัวบัวได้เรื่อยๆเนาะ นี่นะครับแกะออกมานะครับค่อยๆแกะออกมาเนาะ นี่นะครับ หัวบัวที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ นี่นะครับ เราก็จะได้ต้นอ่อนบัว3ต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็หลังจากเราแกะมาแล้วเราก็ เอากลับไปปลูกไว้ที่เดิมนะครับเพื่อจะได้ ก็จะอีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะสามารถแกะต้นอ่อนมาได้อีกนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการขยายพันธุ์ บัวอีก ก็จะได้ต้นอ่อนเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็เอาแช่ ในน้ำเหมือนเดิมเนาะ นี่นะครับแช่ไว้ และหลังจากเราได้ต้นอ่อน3ต้นนี้แล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ ก็เอาปลูกเลยเนาะนี่นะครับ เตรียมดินมาเรียบร้อยแล้วก็ปลูกนะครับ ไม่ต้องลงไปลึกนะครับแต่เอารากลงไป นี่นะครับ ได้หนึ่งต้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ปลูกลงไปเนาะ นี่นะครับไม่ต้องลึกนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงในอ่างกันเนาะ นี่นะครับ ก็มาพักฟื้นไว้ในอ่างนี้นะครับ นี่นะฮะ นะครับ ตอนนี้ใบยังเล็กอยู่นะครับเราก็ พักฟื้นในอ่างเดียวกันได้นะครับ ก็รอประมาณสัก15 วันพอใบเขาเริ่มโตแล้ว เราก็ย้ายไป อยู่ในอ่างเดียวๆนะครับ เพราะสายพันธุ์นี้จะกินพื้นที่มาก อันนี้นะครับ ก็ได้สายพันธุ์ สีม่วงเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ ได้3ต้น อันนี้เป็นสีขาวสีขาวล้วนนะครับไม่เปลี่ยน ทรงสวยมากนี่นะครับ ก็ต้นนี้กำลังจะลงหัวนะครับ สีขาวเปลี่ยนเป็นชมพูแล้วก็มีจุด ตรงกลางนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม ฝากกดไลค์กด กระดิ่งนะให้ลุงยาให้สวนบัวลุงยาด้วยนะครับขอบคุณมากๆ